เวลาเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยเหตุด้วยผลจริงๆพระองค์ก็ตรัสมีเหตุมีผลทุกเรื่องเนี่ย ไม่มีอะไรกล่าววาจาออกมาอย่างล่องลอยไม่มีทุกอย่างนะ ประกอบไปด้วยเหตุและผล ขณะพระพุทธเจ้าตรัสเหตุผลอย่างนี้คนที่จะเข้าใจพระองค์ยังมีนิดเดียว มีน้อย เขายังเถียงพระพุทธเจ้าต้องเยอะแยะไป อย่างเราจะเหลือ <laughs> ตัวใครตัวมันดีกว่ามั้ง คติเนี่ย เดินไปเถอะปลอดภัย <laughs> ต่างคนต่างเดินเอาเถอะเพราะเราแก้ไขความ ความเข้าใจของคนอื่นไม่ได้หรอกนะ มันต้องใช้เวลา ความเข้าใจบางอย่างมันต้องผ่านด้วยตัวของเขาเอง และเราก็เรายังต้องผ่านด้วยความเข้าใจของเราเองเลย จะอาศัยคนบอก เล่าให้เราได้ทราบถึงเราจะรู้ว่าคร่าวๆมันเป็นอย่างนั้นแต่เราก็ไม่ไม่มั่นใจเต็มเต็มหรอก จนกว่าเราจะไปเจอนะ มันจะยากจะง่ายมันก็ขึ้นอยู่กาลเวลา แต่ละคนมันมีเวลาของมันกว่าจะมันจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ใช้เวลา เกิดมันถึงว่าต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ มันไม่สามารถจะบอกว่าคุณเกิดเท่านี้พอ เท่านั้นคุณเต็มเท่านี้คุณใช้ได้แล้ว มันยังหรอกจนกว่าตัวเองจะหยุด ยอมรับนับถือในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเห็นด้วยพระองค์เองแล้วแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งนั้นได้เราถึงจะหยุดนะ อย่างถ้าเธอ มีกำลังของอภิญญาและย้อน ถอยหลังไปในการเวียนว่ายตายเกิดของเธอ เธอคงจะสลดใจว่าเรานี่ฉลาดมากขนาดไหน <laughs> ถ้าชาติหนึ่งแล้วเราตายเราเหลือแค่ผงธุลีสักเม็ดเดียวเล็กๆ แต่ผงธุลีเล็กๆเนี่ยเอามารวมรวมกันปั้นโลกได้ใบหนึ่ง ลองคิดเอาว่าเราต้องเพียรพยายามในการที่เกิดหาความรู้เท่าไหร่ ยากนะใจคนนั้นเป็นอย่างนี้ใจคนนี้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่มันมันเป็นซะอย่างนี้แหละความเมตตาของเธอ ต่างกับฉันน่ามากแต่ฉันไม่มี ฉันว่าตรงตรง ตรงกันตามความเป็น ความต้องการของแต่แต่ละคนนะแต่เขาต้องการอย่างนี้แล้วก็ปล่อยเขาไป เขาอยากอย่างนี้ก็ปล่อยเขาอยากไป ตามสบายเลย งั้นความสบายของเขาในวันนี้กับความลำบากใจในวันข้างหน้ามันก็จะเป็นครูสอนเขาเองมันต้องอาศัยแบบนี้มันสอนกันไม่ได้ ความทุกข์ใครจะเห็นนอกจากตัวเราเป็นผู้เห็นคนอื่นจะเห็นแล้วเขาจะสอนให้เราเห็นแล้วไม่ได้เรา เราให้พระพุทธเจ้าเสด็จแสดงความจริงให้เราได้เห็นแต่เราไม่เคยอยากจะเห็นและเราก็ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรามาเลย เราก็ไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงสอนได้ ถูกไหมล่ะนั้นทุกคนที่ฟังพระพุทธเจ้าแล้วรู้สึกว่าเขาไม่คัดค้านเขาเพราะว่าเขาเขาเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้ว เป็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นเจออย่างนั้นพระเจ้าจึงจะทรงตรัสแสดงอย่างนี้ขึ้นมาเขาจึงไม่สงสัยยังไงล่ะ แต่ว่าฝ่าเขาจะเห็นแบบนั้นเขาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเพื่อจะเจออย่างนั้นแหละ เจอเรื่องที่เขาซ้ำซากกับความเศร้าหมองกับเรื่องที่เขาทำมันลงไปทุกครั้งทุกคราวที่เกิดอ่ะ เหมือนอย่างเรื่องท่านอะไร ท่านปปาจาราเถรีอ่ะ ที่ต้องสูญเสียพัดพัดพรากจากความรักเนี่ยนะปิยโตชัยเกโสโกอย่างเนี้ย ในความเศร้าโศกก็ดีความพลัดพรากกับความร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจกับความสูญเสียในเรื่องของความรักก็ดีเนี่ยท่านคงต้องเจอมาหลายชาติแล้วนะ เวลาพระเจ้าทรงตรัสว่าน้ำตาของเธออย่างนี้นะเออ ที่ไหลลงมาต้องเศร้าโศกเสียใจกับความรักอย่างเนี้ย ชาตินึงอันใดนิดนึงเนี่ย จดลงมาใส่แก้วยังไม่ได้ช้อนชาเลยอ่ะ แต่ไอการเกิดมาแล้วต้องมาเจอเรื่องราวพลัดพรากจากความรักความเศร้าโศกเสียใจเพราะอันตรายจากความรักอย่างเนี้ย น้ำตาที่รวมๆกันชาติอันนิดนึงแค่ช้อนชาช้อนชาเนี่ยรวมกันน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ยังไม่เท่ากับเรื่องราวที่เกิดมาเพราะความเศร้าโศกแบบนี้เลย อย่างนี้ถ้าทรงตรัสกับเราแบบนี้เราคงไม่เก็ตหรอก ก็เราไม่เคยเป็นแบบนี้นี่ เราเคยแต่ทำให้คนอื่นเขาร้องไห้ นะ ไอ้ร้องไห้เองไม่เคยร้องไห้แต่เจอ คำสอนอย่างนี้เราก็ไม่เฉยๆอะอะไรนะ มีด้วยเหรอ ก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ความรู้ของเราที่เราจะรู้ตามพระพุทธเจ้าได้เราต้องผ่านมาก่อนถูกไหมล่ะมันต้องผ่านเรื่องราวอย่างนี้มาก่อนนะณวันนี้เราก็ต้องเชื่อว่าที่เธอสามารถฟังพระท่าน ตรัสสิ่งใดหรือเราเขาเราฟังหลวงพ่อหรือครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านพูดถึงความจริงในสิ่งที่ปรากฏอยู่อย่างนี้แล้วเราไม่คัดค้านนะ เรายอมรับได้เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเกิดมาเราต้อง ตายจริง ไอ้ตายจริงเนี่ยมันไอ้คนตายเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าตายจริงแต่ใจเราเนี่ยมันต้องเชื่อว่าเรามันเป็นอย่างนั้นได้ เราเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายังมีอยู่ระหว่างที่ยังไม่ตายเนี่ยมันไม่มีความหมายนะ ต่อให้มันเราจะรักหวงแหน หรือว่าห่วงใยอะไรอาวรณ์กับมันมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับมันได้ต่อไปเพราะว่าเวลาใดก็ได้ มันไม่มีนิมิตบอกว่าเราจะตาย ถูกไหมล่ะอันนี้เป็นความ เชื่อของเราโดยที่เราไม่สงสัยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราต้องตายเดี๋ยวนี้นะ อย่างนี้เป็นต้น แต่คนเขาก็ฟังเรื่องความตายเขาก็ไม่ลังเลในเรื่องของความตายแต่ว่าจะให้ใจของเขาคิดตามแล้วก็ตัดสินใจตามที่จะวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปโดยไม่ห่วงไม่อะไรอาวรณ์เขาทำไม่ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าเชื่อไม่หมดเนี่ย เขาไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าตรัสแต่เขาเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นเฉยๆว่าอ๋อคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายเด็กก็ตายคนแก่ก็ตายคนไม่ทันจะแก่ก็ตายยังไม่ทันจะเกิดก็ตาย ไอ้นี้เขาเชื่อตาเขาเห็นน่ะยังไงเขาก็ไม่สงสัย แต่เรื่องที่ ความตายที่จะเกิดเดี๋ยวกับเราเดี๋ยวนี้และเรา สามารถที่จะวางเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในระหว่างที่ยังไม่ตายเนี่ยว่าเราไม่มีอะไรตามเราไปได้หรอกนะ เราจะห่วงใยก็เปล่าประโยชน์ เขาก็คิดถึงความตายเหมือนกับเราเราคิดนั่นแหละแต่เขาไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าว่ามันเอาไปไม่ได้นะ เธอเอาของสิ่งที่เธอมีทั้งหมดเอาไปกับเธอไม่ได้ เออ เธอต้องทิ้งมันไปพร้อมๆกับร่างกายของเธอนั่นแหละ ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เราก็จะเบาใจเบาใจตรงที่เราไม่ค่อยไปแบก ทรัพย์สมบัติเอาไว้เวลาจะไปไหนมาไหน แต่สิ่งที่เราต้องคิดตามพระพุทธเจ้าคือว่าเราตายไปเนี่ยเราไม่มีอะไรไปด้วยนะ เราไปแก่จิตของเราอย่างเดียว ร่างกายเนื้อไม่ได้เอาไปการคิดถึงความตายที่พระพุทธเจ้าสอนก็ต้องคิดแบบนี้ แต่มันท่องเฉยๆไม่ต้องท่องเราเพราะว่ามีมีเราเห็นทุกวัน ท่องไปทำไมล่ะ แต่เราต้องคิดว่าเราไปจากร่างกายนี้เราไม่ได้เอาอะไรไปนะทุกอย่างไม่ได้เอาอะไรไป เมื่อเราไม่เอาอะไรไปแล้วจะกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วเราก็จะเป็นอย่างที่เราออกมาจาก ร่างกาย โดยไม่มีอะไรติดตัวไปเธอว่าช่วงเวลาที่เธอเกิดแม้นเวลาต้องร้อยปี แค่วันเดียวของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่เธอต้องเหนื่อยตั้งแต่ลืมตาหรือว่า ตั้งแต่เธออุบัติเกิดมาจนถึงวันตายเนี่ยมันเหนื่อยทุกวัน เหนื่อยกับการดูแลร่างกายของเธอเหนื่อยกับภาระที่เธอต้องคอยทำทุกอย่างเหนื่อยกับใจที่เธอต้องคอยระวังความคิดของตัวเองที่จะไปเดือดร้อนกับคนที่เรารักเหนื่อยกระทั่งคนอื่นที่คอยใช้วาจาทำให้เราต้องสะเทือนใจแล้วก็มีความไม่สบายใจแล้วก็ต้องคอยมานั่งทำใจให้มันดีขึ้นมา เราเห็นตามที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วเราก็เลยเชื่อว่าตายมันตายแต่ร่างกายแต่จิตใจเราไม่ตาย และเวลาไปแล้วถ้าเรายังเห็นว่าการมีร่างกายจะทำให้เราได้พบเจอคนนั้นเด็กได้มีความสุขกับคนนี้เราก็ต้องกลับมา ทำเรื่องราวแบบเดิม แล้วก็ตายไปก็ไม่ได้อะไร เหมือนอย่างเดิม เสียเวลาเหนื่อยเปล่าเจ็บตัวเปล่าทุกข์ไปเปล่าๆแล้วมาทนกับไอ้ร่างกายแบบที่เธอทนอยู่ทุกวันทุกวันเนี้ย เวลาเราคิดถึงความตายมันได้แบบนี้นะมันไม่ได้คิดถึงความตายเฉยๆแต่บอกว่าคิดถึงความตายว่ามีอยู่จริงโอ้คนทั่วโลกนี้เขาเห็นเหมือนกันทุกคนเลย ไม่ต้องศาสนาพุทธหรอกนะ ศาสนาไหนเขาก็ตอบเธอได้ว่าแกตายเชื่อ เขาก็เชื่อว่าตาย คนโน้นตายคนนี้ตายเขาเชื่อแต่เขาไม่อยากพลัดพราก แล้วเขาไม่อยากจากแล้วเขาอยากจะจะอยู่กับคนที่ยังไม่ตายตลอดไปเขาจะทำยังไง เออ เขาคงต้องการแบบนี้มากกว่าใช่ไหมล่ะ คนที่จะมาเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสยาก เป็นเรื่องยากมาก เธอเชื่อได้เนี่ยเก่งแล้ว ที่สามารถฟังแล้วเชื่อ ฟังแล้วคิดไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสบอก ถือว่าเธอเนี่ยสะสม ในสิ่งที่มีความเข้าอกเข้าใจในความเป็นจริงมามากเพียงพอ เหลือแต่ว่าเธอต้องเพียรที่จะออกไปจากการเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะอนาถสะพึงโกอย่างนี้ให้ให้ได้ อย่าไปรอเวลามันนะมันช้า เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งรออะไรหรอก เพราะว่าเวลาเราไม่ได้มากเท่าไหร่ ถ้าเราตายไปตกนรกเราก็เสียเวลาไปอีกนาน ถ้าเรายังไปสวรรค์ได้ก็ยังยังดีไง ยังดีกว่าเราตกนรกอ่ะอย่างน้อยนะเราก็ยังเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ เอาแค่เนี้ย ยังดีกว่าที่เราเสียเวลากับการอยู่กับโดยไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราจะไปถึงไหน ไปนิพพานเราก็ตั้งไว้แต่สวรรค์อย่างน้อย เราก็คิดว่าอย่างนั้นนะ เป็นเทวดานางฟ้าให้ได้ถือว่าเรา หลวงพ่อท่านจึงสอนว่าเอาอย่างนี้ แต่เราจะปฏิบัติไม่ต้องมากพยายาม รักษาศีลของเราไว้ให้ดีแล้วให้มีความละอายต่อบาปบ้างเกรงกลัวผลของบาปบ้างนะ แต่ศีลห้าของเราดีถึงเราจะไม่ได้เป็นพระอริยะ ในพระพุทธศาสนาเราก็ไม่ตกนรก หรือว่าเอาให้มันง่ายกว่านั้นอีกก็ได้ ตื่นนอนใหม่ๆก็ภาวนาพุทโธเข้านึกถึงพระพุทธเจ้า ไปไหนก็พุทโธพุทโธเขานะนึกถึงแต่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราไปทุกนิดทุกหน่อยก็นึกถึงพระมีอะไรก็นึกถึงพระช่วยขอพระพุทธเจ้าช่วยพุทโธไปอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมามีใจต้องเห็นภาพพระพุทธรูปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ท่องในใจอย่างเดียว มีเรื่องอะไรไม่สะดวกไม่ได้รับความสบายเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าช่วยผมหน่อยเถอะครับพระพุทโธพระพุทโธเราก็ท่องไป ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากพระตลอดมีอะไรแล้วก็พึ่งแต่พระพึ่งแต่พระอย่างเงี้ย แค่นี้เธอก็ไปสวรรค์ได้ ถึงศีลของเธออาจจะยังบกบกพร่องพร่องบ้างนะ ยังไปได้ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเราก็ไปได้ สวรรค์ยังมีทางให้เราได้ไปตั้งหลายทางแต่ว่าแต่ละทางเนี่ย ใจของเธอมันจะต้อง ระลึกทำอย่างใดก็มีความอิ่มใจกับอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความอิ่มใจกับเรื่องใดๆเลยทำไอ้นู่นนิดไอ้นั่นหน่อยนี้ไม่ได้หมายจะเธอจะให้เลี้ยงหมาสักตัวเธอก็ต้องใจอยู่กับหมามันน่ะตั้งแต่ตื่นน่ะยันหลับอ่ะ จะไปไหนก็ต้องห่วงมัน มันจะกินอะไรเราก็ต้องคอยเฝ้าดูมันมันกินอิ่มหรือเปล่ากินหมดชามหรือเปล่ามันจะไปขี้ไหม เอ้ยมันปวดหัวตัวร้อนมันเมื่อคืนมันฝันอะไรถามมันดูสิ ใส่ใจไง <laughs> เวลาเธอไปไหนเธอก็ต้องคอยนึกว่าเอ๊ะมันจะอยู่กันยังไงมีกินว่าตอนนี้ฝากคนนั้นดูฝากคนนี้ดูคือใจมันจดจ่ออย่างเงี้ย แค่นี้ก็ไปสวรรค์ได้นะ ดูเหมือนเรื่องไม่เยอะครับ แต่ว่าใจมันจดจ่อ มันนึกอยู่เรื่องเดียวคือความเมตตา ให้อาหารเลี้ยงสัตว์เป็นทาน มีจาคะของเราอยู่เป็นอารมณ์ใช่ไหมล่ะนี่ก็เรียกทรงจาคานุสติเป็นกรรมฐานแค่นี้ไปสวรรค์ได้ไหม ไปได้ ถึงยังกินเหล้าเมายาถึงจะมีความคิดในสิ่งที่ยังไม่ดีไม่งามเยอะแยะก็ตามทีแต่ว่าจิตมันรักแต่ความสงเคราะห์อยากจะให้ไอ้หมาน้อยๆตัวเนี้ยนะมันอยู่เย็นเป็นสุขตลอดมีกินตั้งแต่ตื่นหรือมากก็มีกินมันจะไปไหนแล้วก็คอยห่วงมันตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ตายไปเราจะได้พึ่งมันนะ สุนัขขัดตังสนังคฉามิ ดังนั้นคนที่เขารักสัตว์อะไรอย่าไปตำหนิเขานะไม่ว่ารักสัตว์ประเภทไหน อาจจะรักแมงมุมเหลือเกิน รักไอ้เข้เหลือเกินก็แล้วแต่เขาจะรักไปนะ เอออย่าไปห้ามเพราะว่าเขายังมีเมตตา ในการไปสวรรค์มันก็จะว่าง่ายมันก็ง่ายแต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่ต่อเนื่อง ที่เราทำอะไรด้วยความจิตใจมีความห่วงใยในความเมตตานะมันต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปได้ ไม่ได้ แต่ใครไม่ ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงก็หาไว้นะ เอาไว้พึ่งมันไง อย่างน้อยอย่างอื่นพลาดเอ้ยยังมีมันว่ะ เป็นสรณะที่พึ่ง อีกคนบางเพศอีกอีกประเภทหนึ่งถึงจะไม่ไปเที่ยวไป พยาบาทอาฆาตคนอื่นแต่ว่าเที่ยวตำหนิคนอื่นเขาว่าไม่ดี ถึงเธอจะมีความเป็นมนุษย์ แล้วก็มีใจที่ มีโอกาสทำทานทำบุญมีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสได้ฟังธรรมแต่ใจของเธอเนี่ยชอบตำหนิคนนั้นชอบตำหนิคนนี้ชอบมองคนนู้นแล้วก็ว่าไม่ดีมองคนนี้ก็ไม่ถูกคนนี้ก็ทำไม่ควร จิตแบบนี้อย่าหวังว่าไปสวรรค์ได้นะ มันขาดเมตตา ไม่นะ เธอต้องฝึกที่จะมีเมตตาต่อคนต่อสัตว์จะบ้างมันได้ลด ลดความมีมานะในใจของเธอ จิตที่มันไม่ได้เคยฝึกอะไรมาปล่อยปละละเลยมันมันก็จะ คุ้นเคยชินอยู่กับความชั่วจนชินเป็นฌาน ไม่ได้จิตมันคิดจนชินไปแล้วใช่ไหมล่ะตัวเองเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโทษเป็นบาปอย่างเงี้ย นี่มันเลวจัดขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ผ่านมานะความชั่ว แล้วก็ผ่านมาทั้งนั้นแหละ แต่ไอ้ความจิตที่มันชินกับความชั่วอย่างนี้เธออย่ามองว่าเป็นของเล็กน้อยนะ อย่าลืมว่า อะไรที่มันทรงอยู่หมายความว่ามันมันมีการระลึกได้แล้วระลึกอย่างต่อเนื่อง ระลึกได้โดยไม่มีอะไรมาฝางมันแล้วจนเป็นเรื่องปกตินั่นน่ากลัวที่สุด เธอจะดีขนาดไหนไม่สำคัญเพราะว่าไอ้ที่ส่วนที่เธอดีเธอไม่ได้ทรงแบบนี้ อย่างเช่นเราบอกเราบวชเนี่ยเราก็ทรงฌาน สมาธิเราก็จับเป็นฌานสมาบัติได้ไม่ยากแล้วไม่เคยเลยตื่นตีสองนอนสี่ทุ่มทุกวัน ไม่มีวันไหนฉันไม่นอนสี่ทุ่มตื่นตีสอง ฉันนอนวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้น เวลาฉันจะฉันอาหารฉันก็มองแค่สายตาลงสี่สิบห้าองศาไม่ขึ้นถึงหกสิบองศาเลย วัดได้เลย เอาวงเวียนมาวัดได้เลย จริงแล้วไม่มีสายซ้ายขวาไม่มีแล้ว เป็นเส้นตรงที่เดียว นั่งปั๊บจะก็แค่นี้อาหารนี่ไอเขาวางตรงหน้าเรานั่งแล้วก็กินแค่นี้ กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าอิ่มฉันก็เลิกกิน ไม่แตะต่อแล้ว มีหวานก็ไม่กินอิ่มแล้วเลิกพอ เราปฏิบัติของเราเราอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วไม่คุยเรื่องเดรัจฉานคาถาก็ไม่คุยกับใคร สมาธิก็ทรงมันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ถึงเวลาแล้วก็นอนแล้วเราก็ตื่นปฏิบัติตั้งแต่ตีสองไปตลอด จนถึงสี่ทุ่มอีกวันหนึ่งแล้วก็นอน ทำอยู่อย่างเงี้ยนั่งเดินยืนนอนปฏิบัติเนี่ยเป็นปีปีปีเนี่ย จะลองนึกเอานะ ว่าเราวัดปฏิบัติเราทำขนาดนี้ วัดที่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติในวัดเช่นว่าบิณฑบาตไม่เคยขาด ทำวัดเช้าทำวัดเย็นฉันก็ไม่เคยขาดขนาดเขาขาดกันมีคนเดียวฉันยังไปนั่งสวดเลย สวดคนเดียวนะในศาลานวราช ฉันก็ยังไปสวดเลยทำวัด ฝนตกฉันก็ยังออกบิณฑบาตฉันก็ยังไม่หยุดบิณฑบาตเลย ไอ้ความที่เราหลงดีของเราแบบนี้เราทำของเราเนี่ยเราว่าเราหลงในอยู่ส่วนที่เป็นความดีแต่ไอ้หลงความดีเรากลับไม่คิดมองคนอื่นเขาโดยที่เขาทำไม่ดีใจก็ยังไปเที่ยวจับจ้อง เห็นไม่ได้อะถ้าไม่เห็นก็แล้วไปนะมันแวบเห็นปุ๊บมันอัตโนมัติเลย คิดไม่ดีเลยคิดเพ่งเลยคิดว่าเลยคิดติเลยอย่างเงี้ย อืมแล้วมันอยู่ในใจตลอด นั้นพยายามใครก็ตามที่เรามีเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันขังใจเราไว้นานๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความเมตตาไม่ได้ประกอบด้วยกรุณานะเสี่ยงมาก ไอ้การที่เพ่งโทษคนอื่นมันขาดเมตตา เด็ดขาดเลยใจมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย น่ากลัวไหมล่ะ ในเรื่องน่ากลัวจิตนี่แหละ มันจะดึงเธอไปไม่จะไปมองเรื่องอื่นแล้วจิตมันไปติดอยู่กับอะไรจิตมันไปเกาะอยู่กับอะไรแล้วมันไป ยึดอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นจนใจมันไม่ไม่มีเมตตาไม่มีกรุณาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ลงนรกสถานเดียว